โอ๊ตไหนลูกสาวโชว์ดิ อันแน่ <laughs> โอ้ยนะ เดี๋ยวเราจะข้ามคลองหนึ่งแล้วนะ นี่คลองหนึ่งนะวันนี้น้ำน้อยเราสามารถข้ามได้โดย ชิวๆแต่ป้ายทะเบียนหายไปแล้วไม่รู้หายคลองไหนหนึ่งกับสอง เราก็หาไม่เจอเหมือนกัน ข้ามกันมาเป็น จอดส่งคนก่อน โอเค ไอ้เหี้ยเด็กมันไม่ลง เนี่ยโดนที่เราลงของให้เราดู เอียดเอียดเลย สายพาน แล้วช่างภาพมาเก็บผ้าดีกว่า เนี่ย อันนี้คลองสองนะฮะ นะ นี่เราไม่ใช่ ไม่มี ป้ายทะเบียนไม่รู้หายคลองไหนนะ น้ำถ้าน้ำป่ามาเป็นไงนะ
เมื่อกี้ฝนมันตก
ทำไมวะมันตกวะ
เมื่อกี้มันตกดีนะตกไม่แรง
ทำไมวะให้ตกแรงเป็นไงวะ
ถ้าตกแรงนี่ไม่ต้องใช้น้ำปลาทำกับข้าวเลยทำไมอ่ะ
เอ้าทำไมอ่ะ
น้ำปลาไหลหลาก
โอ้ย ขำยันลูกบวชไอ้เหี้ย
ไอ้สองคนนั้นสบายเลยอ่ะถ่ายรูปเป็น
บวชเดี๋ยวนี้เดียว
นะ
บวชเดียวเดียว
อย่างเงี้ยวันนั้นที่เรา
อันก็พูดอย่างนี้
อ่า
นี่อัดคลิปนี่สารภาพบาปของมึงเลย
ไอ้อย่างนั้นก็บอกว่าโอ้ยไม่ว่างพี่ผมนัด ไปทำศูนย์นัดพี่ไว้
เอาแล้วมึงพูดกับมันว่าไง
ก็มันบอกแบบนี้ไม่ว่างกูก็จะไปพูดอะไรต่อ
เออ
แล้วตอนนั้นมึงก็ยังไม่ชัวร์ด้วย
มันคลิปปุบปับด้วยเออ
เอ้า มึงไงคิดถึงกูก่อน
เออ
ว่าถ้ากูไม่ไปมันคงไม่อยากไป
ใช่ประมาณนั้น
ผมรู้วันไหนไอ้บอลด้วยบอก
วันไหน
เพราะว่าถ้ามึงไปมันไปอยู่แล้วอย่างเงี้ย
ว่าญาติพี่แจงเสียที่บอกกู
อ๋อวันพุธ
ทีแรกกูไม่ได้ชวนมึงเลยแต่
ก็เออแล้ว
ก็เขาเสีย
แล้วมึงก็บอกกูปุ๊บกูก็เลยไม่พูดเลยทีนี้
บอกว่าเจอ
วันอังคารตอน 4-5 ทุ่มมันจะไปวันพุธอยู่แล้วไง
ใช่แล้วพอบอกว่าญาติเสียกูก็เลยแบบโอ้เขาคงไม่ไปแล้วแหละ
เออ
เออ
กูก็เลยไม่ชวนเลย
นั่นแหละพอเมื่อวานไปเขาเห็นหน้าเห็นตา กูก็เลยคุยแม่งเลย
ถ้าน้องเล็กดูคลิปนี้อยู่ก็เดี๋ยวอีกประมาณเดือนหนึ่งเดี๋ยวพามาใหม่นะ
เออมา
เดี๋ยวเอารถมึงมาเลยแล็กถ้ามึงดูคลิปนี้อยู่นะ
เดี๋ยวมึงจะได้รู้
เดี๋ยวมึงเจอเลย
มาแน่นอนมึงมามึงได้มาแน่นอน
ก็มึงบอกไม่ว่างไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงรู้เลยว่าเวลารถมึงเหินข้ามเนินแล้วป้ายทะเบียนหลุดป้ายทะเบียนมึงหลุดเป็นไง
เออ เออ ป้าย รถกูมาเนี่ยหนึ่งป้ายทะเบียนกูหายสองกูถอยหลังใส่ต้นไม้ดังตั้ม
เอ้า
บุบอีกหน่อย
จริงวะ
เออ
อะไรบุกกันชน
บุบ กันชนบุบหน่อย
ไปกลางคันรถเลยถอยมาชนปึ้งไม่สนใจเลย
มันมองไม่เห็น เออ
ผมเห็นถอยมาอ๋อเดี๋ยวคงตั้งลำใหม่แล้วก็หักอะไรเงี้ยไม่พ้นอะไรเงี้ย
อ๋อได้เบียร์กระป๋องนึง
คิด
ได้เบียร์ป๋องนึง
ที่เดี๋ยวนั้นถอยแล้วชนตุ้มไอ้บอสมึงเบรกไอ้เหี้ย
โอ้ถ้าไม่มีกันชนที่บุบเลยนะ
แหม นี่ ถอยถอยถอยตุ้มอ้าวพอ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่พอได้ไง
มันไม่เห็นได้ไงวะ
ไม่พอได้ไง
แล้วมันเต็มแบบตรงกลางเลยนะไม่เห็นนะงงมากเลย
มึงก็งงอะไรล่ะถ้ากูเห็นกูก็เบรกสิแป๊ะ ชิบหาย
มืออาชีพไงอ๋อนิดเดียวไม่เป็นไร
ต้องถ่ายวิดีโอ
วิดีโอต้องถ่าย
วิดีโอต้องถ่าย
ใช่
เบียร์ก็ต้องกิน
รถต้องทำไหม
รถก็ต้องขับ
ตัดต่อต้อง
กับข้าวตัดต่อกลับไปตัดต่ออีก 2-3 อาทิตย์กว่าจะเสร็จ
พี่ดูกระจก
ตามลายไง
พี่ดูกระจกไอ้เหี้ยออกมาเว้ย
โอ้แต่วันนี้ขับรถเมื่อยขามากเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์หนึ่งเกียร์สอง เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งปล่อยคลัตช์รถวิ่งตึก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 
ไอ้นั้นน่ะน้อยมากที่คนจะเล่นน่ะ
ทำแลแปะกูต้องบอกหนูไอ้บอลจุ่ม ไอ้เนี่ยแล้วลำแหละ
อ๋อ มันเสียไง เปเราก็มีเนี่ยตอนคืนนะถ้าใครเนี่ยนอนไม่หลับตอนคืนนอนเปได้นะ
ยุงแดกอีก
เฮ้ยกูมีมุ้งนี่
มีมุ้ง เออพี่นี่ไม่รู้อะไรหรอกเนี่ยเห็นไหมมีมุ้ง
กูมีมุ้งนี่
น้ำขึ้นก็นอนแช่อยู่นะทั้งคืนอ่ะ
ไม่ใช่แล้วมุ้งกูเนี่ยมึงเห็นตรงนี้ป่ะ
เออ
มันจะเอาเชือกขึงได้เห็นป่ะ มันจะคุมอย่างนี้
เป็นมุ้งพี่นอนไหมเอาไหม
นอนเลยไปเหี้ยปอดแดปอดเป็นไอ้นี่โรคปอดไอ้นี่ดิ
ปอดอะไรคือไม่กล้า
ปอดบวมอ้าวพี่นอนเต็นท์คนเดียวไม่กลัวหรอ ไม่กลัว แต่ว่าแต่มึงพูดเนี่ยกูเริ่มแล้ว
เดี๋ยวเล่าเรื่องผีกันเลยทีนี้
ไอ้เหี้ยแล้ว
นี่คราวที่แล้วไปทีซูขอเล่าเรื่องผีคนละเรื่อง
อะไรนะ ไอ้เหี้ยแล้วคนเล่ากูอะ
คนเดียว ไอ้แล้วคนเดียว
ฮะ
คนเล่ากู
ฮัลโหล ฮัลโหล
พรีเวดดิ้งเลยป่ะเนี่ย
พรีเวดดิ้งพรีเวดดิ้ง
ห้ามเลยห้ามเลย
น้ำโคตรเย็นเลย
ถ้าไม่สระหัวมันร้อนไงต้องสระหัว
เวลานี้ <coughs> คลองมะเดื่อ
มันไม่ใช่ละอองฝนแล้ว
5:10 น.
อันนี้เตรียมมา เตรียมไปทำคลิป
นี่ลงยูทูบไปละ
มึงยังไม่เข็ดใช่ไหม <laughs> คลิปของมึงเนี่ย
เฮ้ยเชื่อไหมวันนั้นเล่ามันฟังเว้ย
เออ
มันไม่เชื่อเว้ย
เออ
มันบอกว่าบ้าพี่เบิร์ดผมจะไปนั่งไซส์พี่ทำไม ผมจะไปอยู่ไซส์พี่ทำไมบ้าเปล่า
มีคลิปนะมีคลิปนะ
โอ้โห แสดงว่ายังไม่ดูดิ
อ้าวเขามี end credit ตายแล้ว
ไม่มีใครดูหรอกบ้ามึงแล้วกู มีกูเห็น15
เออ
นาทีมันนานแม่มันเป็นวงใหญ่เขาไม่ดูหรอก มีกอ
ฝนยังตกไม่หยุดเลยนะ
บอก ไอ้แป๊ะบอกจริงอ่ะผมจะไปเข้าใกล้พี่ทำไม เออไม่มีหลักฐานเออว่าไปมึงพักเดี๋ยวคลิปมานี่ ไอ้เหี้ยบอลไม่เคย
เอาละครับวันนี้ อะไรวะที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ฮะ
เออ
ของอะไรวะของมะเดื่อ
นี่เขาเรียกอะไรนะ คลองมะเดื่อ
ของมะเดื่อฮะ อันนี้แม่ครัวแอมนะฮะ วันๆไม่ทำอะไร กินแต่อาหารทะเล
ทำไมไม่เอาอันนี้ไปโหนวะ
พี่เสือหนวดเปียก เปียก เปียกแต่หนวด
เบียดแต่หนวด
แอลกอฮอล์ไม่เข้าปาก อัน
ตกแค่นี้โอเคเนาะ
นี้ชานแปะ หาแต่ทิป หาแม่งทิปทุกทิป
ส่วนมันไหน ส่วนวันจันทร์
ชมจันทร์
ช่วงวันจันทร์มาวันเสาร์
เปลี่ยน5 ทิศป่ะเปลี่ยน5 สถานที่
จานโอ๊ตมาใหม่
ไม่กด
วันนี้ฝนตกนะฮะ จานเบิร์ด จานบูดเอาเฮ้ยอะไรวะ
ไอ้บอลมันมัดยังไงวะ
บ้ามึงหลุดเอง อะไร ไม่เป็นไรหรอก เอาเสาหลุด
วัดไอ้
โอ้ไหนหลุดเสาโชว์ดิ นั่นแน่ <laughs> เออ
เดี๋ยวหมดอ่ะ
เดี๋ยวหมดโดนข้างล่างกันมี
โอ้บอกดิบอกดิ
ถังเบียร์ ตอนนี้เวลา 5 นาฬิกา 17 นาฬิกาหรือว่า 5 โมงเย็นฝนตกนะครับ ดูบรรยากาศ
เฮ้ยด้วยนะ เดี๋ยวเบียร์
จริงไม่งั้นจะมาเหรอเนี่ย โอ๊ต
คลิปแรกก็โดนแล้ว
บันเทิงบันเทิง พี่บอลบอกอยู่ดีๆมาลำบาก
เอออยู่บ้านดีๆไม่อยู่มาลำบากนะ นี่แม่ครัวนะ อันนี้ติ๊กกี้ ทำกับข้าว เอาหนูปลาไหม้แล้วหนู
ทางไหนปิดอ่ะ
บนเอาถังมาวิจัยหน่อยดิ
เออ เป็นไงฮะ <coughs> กางเต้นทริปแรกขอสัมภาษณ์หน่อยดิ
โอ้ทริปแรกบันเทิงมากเลยครับฝนตก
ฝนตกรถติด รถไม่ติดรถไม่ติด
ฝนไม่ติด
เออ
โอ๊ตมึงเหมือนเสียเท่าแก่ขายข้าวอ่ะ
เออ หนี โอ๊ตบอกว่าอยู่อะไรนะเสาร์อาทิตย์อยู่ห้องสบายๆเออลำบากทั้งนั้น
มาพามาลำบาก
แต่ไม่ต้องกลัวมากับ จานชัยมากับจานแปะสบาย นี่น่าเป็นไก่
ตูด
ต้มโค้ก
ไม่มีอะไรเลย
อ้าวไม่ใช่น่าเป็นไก่ต้มเป๊ปซี่เพราะโค้กไม่มีฮะ
ไอ้เหี้ยกินตั้งแต่วันนั้นนะไปบ้านพี่เบิร์ดอีกทีนึง
แม่ครัวติ๊ก มีตัวเฮียอะไรเกาะหัวอ๋อไดโนเสาร์
ลองร้าน
ไม่ใช่ตัวเฮีย
สนุกจังเลย
ดีไหม
ดี
ถ้ากลางมันกูไม่มา
ไม่มากูก็ไม่มาข้างหน้ากูไม่มา
อ๋อเหรอ จริงหรือเปล่า
แต่พอเจอ ลำธารที่เนี่ย
โอ้สบายดีดีครั้งต่อมามาอีกตรงนี้เลย ดี
เราต้องเปลี่ยนที่ดิ
ไอ้แป๊ะยาสระผมนี่ป่ะ ไอ้ก็บอกว่า
ข้างหน้าชวนมาอีกนะ
มาชอบยาสระผมอ่ะ
ในเวลาที่เรา มาเที่ยวเนี่ย ทำไมมันแป๊บเดียวเอง
ที่ตับ พริกเผ็ด
ครัวคุณแอมนะ
อยากซื้อของ
แดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็โยนทิ้งไป อันนั้นครัวลุงอิด
ว้าวน่ากินจังเลย
สีเป็นไง แต่มันเผ็ดนะแอม เพราะว่าใส่พริกไอติ๊กไปนิดเดียวเองเผ็ด จะมีอีกกระทะหนึ่งอีกกระทะแบบไม่เผ็ดไอแปะกีบอกเผ็ด
อันนี้จะผัดตั้งแต่ตี 5นะ
แล้วตื่นขึ้นมาไหม นั่งชมกันยิบจนถึง7 โมง
ตอนนี้7 โมงยังไม่ได้กินเลย นี่เอาละเดี๋ยวนะ มาละ ถามทีกัน
ได้แล้ว
อร่อยอ่ะ 3,000นะมัน เฮ้ยมันรู้ปะเนี่ย
แล้วช้อนเขากี่กรัม
บ้ากันแบบ
จะตาบังแล้ว
แล้วนี่มาใส่ไว้นะครับ 15 ต่อ
โอ้โห
15
คำนวณยากจัง
คำนวณก่อนเลยเยี่ยม
เมื่อเช้าตื่นมาตอนตี 5กูจะว่าเบ็ดแม่ง
ตี 5เลย
รถเรียกมึง
ไม่ต้องเรียกกูหรอกมัน พวกเรียกกัน
เป็นวัน
เทยัง
โอเค
แค่นี้พอมากแค่ขอบพอมาก ใช่กำลังจะบอกว่าไม่ต้องเทตวงก่อน เอาไปเท
ก็ไม่ใช่ช้อนอ่ะ
เมื่อกี้น้องเหงื่อแตกนะ น้ำอยู่นี่
อืม เอา
แล้วอ่ะ
ใครเปิดโปงนะใครเปิดโปง
ไอเบียร์หมดแล้วอ่ะ
ไอโดอ่ะ
ตัวไอแอมโยนเครื่องเบียร์มาหน่อยดิ
ไอโดว่าไงนะพี่
ไอโดบอกว่าแฝดอ๋อแฝดน่ะเหรอไอสัตว์ อ๋อแฝดน่ะเหรอ
แฝดเหี้ยอะไรล่ะ
ไอโดบอกว่า
คนละขั้วเลย
ไอโดบอกว่า
โดนตีนนี่บอล
เจอตอนหลังเลิกงาน
เออหลังเลิกงานเพราะมันนั่งตรงศาลา
แล้วทีนี้โอก็บอกว่าเอ้าโอก็เห็นพี่ไปวิ่งอยู่ที่ศาลากลางกันสองคน
เออ
พี่ไปวิ่งใคร
ฮะ
วิ่งใคร
ไปเดิน
เดินใคร
เดินคนเดียวไปเจอคุณไปเจอพอดีรู้จักกัน
อ๋อ
รู้จักกันตอนที่เดินแหละ
ไม่ใช่มึงตามเขา
เออกูวิ่งตามเขา
แล้วพอรู้จัก ไปเจอ
เดี๋ยวกูรู้
รู้เลยวะ
ว่าไอ้หอยยุ
ไอ้หอยยุ
ไอ้หอยบอกว่าเฮ้ยมึงจีบเลยน้องก็สด แต่พักหนึ่งพอจีบติดปุ๊บเฮ้ยกูขอบคุณมากแล้ว
ไม่ไอ้หอยมันแนะนำน้องก็น่ารัก
ไอ้หอยตามอยู่น้องก็สด พอไอ้จีบติดปุ๊บ กูไม่ได้มึงนะกูไม่ได้
มันแนะนำ ไม่แต่ตอนที่มันแนะนำอ่ะ
แชทไปหายให้ขอบคุณครับ
ตอนที่มันแนะนำอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่มึงไม่ต้องกูจะรู้ขนาดนั้น มึงรู้หรือเปล่ากูไอ้ห้อยเนี่ย
กูรู้ว่ามันถึงกันอยู่แล้ว ไม่แต่ตอนที่มันบอกกูอ่ะ อีกพักนึงเลย ถ้ามันบอกกูอ่ะอีกสักพักนึง ไม่พี่